ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
พัฒนาร่างอย่างนั้นหรือ มู่เฉินและคนอื่นๆอึ้งไป พวกเขาจ้องมองร่างเงามหึมาที่อยู่ในเปลวไฟสีดำที่ปกคลุมทั่วท้องฟ้า จากนั้นจึงกล่าวว่า มันล้มเหลวไปครั้งก่อนหน้าแล้วไม่ใช่หรือ ดังนั้นมึงจึงพยายามอีกครั้งไง ริ้วความประหลาดใจวูบไหวในดวงตามู่เฟิง ขณะที่กล่าวต่อ ดูเหมือนวิหกโลกันจะทะนงตนไม่น้อย มันวางแผนหลายชั้นเพื่อจะฟื้นคืนชีพ หลังจากล้มเหลวในการพัฒนาร่างครั้งก่อน ใครจะคิดว่ามันพยายามจะพัฒนาร่างทันทีเมื่อเพิ่งฟื้นคืนชีพแบบนี้ มู่เฉินรู้สึกตกใจกับความกล้าหาญของวิหกโลกัน โดยปกติถ้าเป็นคนธรรมดา ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำไม่สำเร็จ ทว่าวิหกโลกันตัวนี้กลับอยากไต่กำแพงที่เคยตกลงมา ความกล้าหาญและความทะนงตนนี้ทำให้ทุกคนตะลึงงัน มันจะทำสำเร็จหรือไม่นะ มู่เฉินถามเสียงต่ำ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆสายฟ้าสีดำ ภายในหมู่เมฆ ฟ้าแลบฟ้าผ่าสีดำแล่นเปลี่ยงปลางไปรอบๆ ราวกับมังกรดำตัวใหญ่ ในขณะที่ปลดปล่อยพลังมหาศาลออกมา ไม่รู้ เดิมทีวิหกโลกันก็เป็นสัตว์อสูรที่ทรงพลังอยู่แล้ว อยู่ในอันดับที่ 11 ระดับดินของบันทึกหมื่นอสูร หากสามารถพัฒนาร่างได้ ก็จะมีพลังเลื่อนไปอยู่ระดับฟ้า ในเวลานั้นมันจะกลายเป็นเทพอสูรอย่างแท้จริง เทพอสูรหรือ มู่เฉินเม้มปากยังช่วยไม่ได้ คำง่ายๆนี้ทำให้เกิดแรงกดดันที่เหนือชั้นรอบด้าน นี่เป็นเพราะเทพอสูรเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูงในมหาพันภพ กระทั่งจอมยุทธระดับจือจุน ยังเกรงกลัวเหล่าเทพอสูรที่อยู่เหนือเผ่าพันธุ์ต่างๆเลยทีเดียว แต่ว่า เมฆเทพอสนีนินไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถเอาชนะได้ง่ายๆ มู่เฟิงพูดเสียงเบาขณะจ้องมองเงาขนาดใหญ่ ภายในเปลวไฟสีดำบนท้องฟ้า ในโลกนี้มีสัตว์อสูรมากมายทว่าจะมีกี่ตัวที่จะสามารถพัฒนาร่าง กลายเป็นสุดยอดสัตว์อสูรได้ สัตว์อสูรและเทพอสูรอาจมีชื่อเรียกต่างกันเพียงคำเดียวทว่าก็มีช่องว่างของพลังที่ไม่สามารถเอาชนะได้กั้นระหว่างพวกมัน มันล้มเหลวมาแล้วครั้งหนึ่ง พูดกันตรงๆ ผู้ใดล้มเหลวในการพัฒนาร่างจะถูกกำจัดโดยสายฟ้าจากเมฆเทพอัศนีนิน แต่วิหกโลกันเคยรอดมาได้แล้วครั้งหนึ่ง ถ้าล้มเหลวอีกครั้ง มันอาจจะไม่โชคดีอีกแล้วก็เป็นได้ มู่เฟิงก้าวถอยช้าลง ในขณะที่วิหกโลกันพยายามจะพัฒนาร่าง พวกเขายังคงปลอดภัย นี่เพราะพวกเขาเป็นเพียงมดปลวกในสายตาของมันเท่านั้น ไม่มีค่าพอที่จะมาใส่ใจในตอนนี้ มู่เฉินรู้สึกเสียดายเมื่อได้ยิน ถ้าวิหกโลกันหายไปเพราะสายฟ้า ก็จะไม่มีใครได้ลูกแก้ววิญญาณสัตว์อสูรไป เมื่อเป็นเช่นนี้ ตระกูลมู่ก็จะไม่ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ใดในการมาในครั้งนี้ ทว่าถึงจะได้ลูกแก้ววิญญาณสัตว์อสูรของวิหกโลกันมา แล้วจะมีจอมยุทธคนใด ที่มีความสามารถในการชำระเล่าในอดีตมู่เฟิง โชคดีมากแค่ไหนกว่าจะชำระลูกแก้ววิญญาณสัตว์อสูรของอินทรีมังกรเพลิงได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงวิหกโลกันที่ทรงพลังมากกว่าอินทรีมังกรเพลิงไม่รู้กี่เท่า ขณะที่มู่เฉินและคนอื่นๆจ้องมองบนท้องฟ้าด้วยความเสียดาย เสียงร้องก็ก้องดังไปทั่วฟ้าดินจากภายในเปลวเพลิงสีดำ ยิ่งไปกว่านั้น ยังได้ยินเสียงการต่อสู้ดุเดือดแฝงมาในเสียงร้องอีกด้วย มันกำลังท้าทายเมฆเทพอัศนีดิน คลื่น เมฆเทพอัศนีดินดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงการยั่วยุของวิหกโลกัน ทันใดนั้นก็ส่งเสียงคำรามต่ำสะท้อนก้องทั่วบริเวณ ภายใต้เสียงคำราม มู่เฉินและคนอื่นๆรู้สึกได้ถึงคลื่นหลิงในฟ้าดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ราวกับว่าเกรงกลัวอำนาจศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบน โอ้ เสียงร้องคมชัดดังขึ้นอีกครั้ง วิหกโลกันสยายปีกออกมา ทันใดนั้น เปลวไฟสีดำก็โหมกระหน่ำไปทั่ว ก่อร่างเป็นเสาแสงสีดำขนาดใหญ่พุ่งเข้าใส่ทางเมฆเทพอัศนีดินอย่างดุเดือด วิหกโลกันเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อน ตูม เมฆเทพอัศนีนินพวยพุ่งอย่างเงียบๆแขนงสายฟ้าสีดำเต้นระริกพร้อมหมุนวน มังกรสายฟ้าสีดำจ้องมองอย่างเย็นชาไปที่เปลวเพลิงสีดำที่ทะยานเข้ามา จากนั้นสายฟ้าสีดำที่เต็มไปด้วยพลังทำลายล้างก็ซัดใส่ในทันที ปังปังปัง สายฟ้าและเปลวเพลิงปะทะกันอย่างดุเดือด ทั้งโลกดูเหมือนจะระเบิดเป็นเสี่ยงๆจากนั้นเสียงสะท้อนก็ทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น เกิดรอยร้าวกระจายในเหวสีดำไปทั่ว มู่เฉินและคนอื่นๆตกตะลึงกับฉากต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่บนท้องฟ้า ตรงจุดนั้น เปลวเพลิงและสายฟ้ากำลังห้ำหั่นกันอย่างบ้าคลั่ง เห็นได้ชัดว่าสายฟ้าสีดำเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่ง สายฟ้าฟาดผ่าลงมาราวก็จะทำลายทุกสรรพสิ่งในใต้หล้าพุ่งเข้าสลายเสาเพลิงสีดำนับไม่ถ้วน หลังจากที่สายฟ้าสีดำทำลายเสาเปลวเพลิงสีดำนับไม่ถ้วนได้ ก็ใช้แรงผลักดันการเคลื่อนไหวที่น่าสะพรึงกลัว บีบกดลงมาที่เปลวเพลิงสีดำที่พล่านอยู่ในท้องฟ้า สุดท้ายก็กระหน่ำใส่สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในเปลวเพลิงสีดำนั้น ภายในเสียงร้องยามนี้ได้ยินถึงความเจ็บปวดทุรนทุราย ทว่าหลังจากนั้น ความโกรธแค้นก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง วิหกโลกันกระพือปีก ทะเลไฟสีดำก็หมุนวนอย่างเกรี้ยวกราด จากนั้นเชื่อมต่อกันกลายเป็นพายุหมุนไฟ คลื่น โลกถึงกับโยกคลอนเนื่องจากการหมุนของพายุไฟสีดำ โชคดีที่เป้าหมายหลักของวิหกโลกันก็คือเมฆเทพอัศนีนิน ดังนั้นพายุหมุนไฟก็ซัดใส่เมฆเทพอัศนีนินหลังจากที่ก่อตัว เผชิญหน้ากับการโจมตีอันบ้าคลั่งของวิหกโลกัน เมฆเทพอัศนีนินก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หลุมวนสายฟ้าสีดำปรากฏขึ้นที่ใจกลางของตาเมฆ สายฟ้าสีดำนับไม่ถ้วนรวมตัวกันในนั้น ตูม ภายในหลุมดำ สายฟ้าจำนวนมากรวมตัวกันก่อร่างเป็นเสาสายฟ้าขนาดมหึมา มันพุ่งตัวไปปะทะกับพายุเพลิงที่พุ่งเข้ามา เสาสายฟ้าสีดำนี้ ราวกับการลงโทษของเทพอัศนี กวาดต้อนเปลวเพลิงสีดำแยกออกจากกัน โลกทั้งใบดูเหมือนจะดับสนิทในเวลานี้ พายุไฟสีดำที่เกิดจากพลังเต็มรูปแบบของวิหกโลกัน ถูกสกัดอีกครั้ง มันกรีดร้องด้วยความโกรธแค้น เมฆเทพอัศนินเคยหยุดยั้งมันไปแล้วครั้งหนึ่ง หรือนี่คิดจะหยุดยั้งมันเป็นครั้งที่สองอีก ความทะนงตนของมันทำให้ไม่อาจทำใจยอมรับความพ่ายแพ้ ทันใดนั้น เปลวเพลิงสีดำบนท้องฟ้าก็หดขนาดเล็กลงจนผิดปกติ ราวกับเปลวเพลิงทั้งหมดพุ่งกลับมาในร่างของวิหกโลกัน ในขณะที่เปลวเพลิงเบาบางลง ร่างของวิหกโลกันก็ปรากฏตัวในครรลองสายตาของผู้คน สัตว์อสูรตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ราวหมื่นจั้ง ปีกสามารถปกคลุมภูเขาได้ทั้งลูกเมื่อกางออก บนร่าง ขนนกสีดำลึกลับมีเกลียวเพลิงสีดำพวยพุ่งออกมา ที่หางมีขนยาวยื่นออกมาอย่างงดงาม เปลวไฟแล่นพล่านอยู่ที่ปลายหาง แม้วิหกโลกันจะมีขนาดใหญ่โต ทว่าไม่ได้เทอะทะ รูปร่างได้รูปทำให้ดูสง่างาม โปร่งบาง ลึกลับและงดงามในเวลาเดียวกัน จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจอย่างแท้จริง ทว่าตอนนี้แววตาของมันกำลังพวยพุ่งด้วยแสงสีแดงเพลิงร้อนระอุ รับรู้ถึงความโกรธเกลี้ยวพล่านในดวงตา ขณะที่จ้องมองเมฆสีดำบนท้องฟ้า จากนั้นมันก็กระพือปีก ลมคลั่งรุนแรงก็ปรากฏขึ้นในอากาศ เปลวเพลิงสีดำเข้าครอบคลุมปีก ร่างของมันกลายเป็นเปลวเพลิงสีดำทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว ในที่สุดมันก็รวบรวมพลังทุกหยาดหยดประจันบานกับสายฟ้าสีดำ มันกำลังใช้กระบวนท่าสุดท้าย กับเมฆเทพอัศนีดิน โมเฉินจ้องมองปีกที่กระพือพุ่งเข้าใส่โดยปราศจากความกลัวต่อเมฆเทพอัศนีนิน ราวกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟ นี่ทำให้หัวใจของมู่เฉินอัดแน่นด้วยความตื่นตะลึง การไม่ยอมแพ้และดื้อรั้นของวิหกโลกันทำให้แม้แต่มู่เฉินผู้เป็นผู้เฝ้ามองยังรู้สึกทึ่ง ทว่านอกจากความทึ่งแล้ว ความเสียดายก็ผุดตามมาไม่ต่างกัน นี่เป็นเพราะมู่เฉินเห็นเมฆเทพอัศนีนินควบแน่นอย่างรุนแรง ราวกับสายฟ้าที่อยู่ภายในทั้งหมดกำลังรวมตัวกันอยู่ขณะนี้ การปะทะกันครั้งนี้ต้องทำให้ฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่นเป็นแน่ ยามนี้ทุกสรรพเสียงเงียบลง มีเพียงเสียงฟ้าร้องดังก้อง จากนั้นมังกรสายฟ้าสีดำที่มีขนาดพอๆกับวิหกโลกัน ก็ร่อนลงมาปะทะกับร่างวิหกโลกันอย่างดุเดือด
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ